บนรถไฟท้องถิ่นที่ 464 สุไหงโกลกพัทลุงกำลังเข้าสถานีรถไฟพัทลุงครับ วันนี้มาล่าช้ากว่ากำหนดเวลาเดิมเยอะครับ ถึงสถานีพัทลุงค่ำเลยครับวันนี้ เข้าจอดเทียบในชานชาลารางที่ 3 ครับ ได้หัวจักรดีเซลไฟฟ้าอัลสตอมทำขบวนมาครับ ปกติจะเข้าก่อนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 32 ครับวันนี้ช้าครับทั้ง 32 และ ด่วนพิเศษทักษิณที่ 38 ก็ได้ทำขบวนไปแล้วนะครับ ตามหลังรถท้องถิ่น 464 ก็ยังมีขบวน ในค่ำคืนนี้นะครับก็ยังมี 986 ขบวนรถไฟรับส่งพัสดุหีบห่อสินค้าครับ จะปิดท้ายในค่ำคืนนี้ ได้ 4223 ครับ พ่วง 8 ตู้นะครับช่วงนี้ท้องถิ่น 464 มีผู้โดยสาร รถจักรจอดเรียบร้อยครับ
ไอ้เบี้ยจะบอล
ไม่ฟังข้างลงแล้วเนี่ย ไม่ฟังข้างลง ข้างลง
ก็ ฟังเลย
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 เดี๋ยวเบี้ยวไปเลย
กองไอ้นู้นกองเบียร์นู้น ไปจุ่มบอนเนี่ย
ไปจุบอลเนี่ยจุบบอล
ไปจุ่มบอนแบบที่หกที่ไอ้ที่หก ยันหนังก็
ไปเถอะไปตั้ง
กี่ชั่วโมงได้วะ
แบบนานนะ
วันนี้เที่ยวล่ะ
ทั้งวันเลยนะ
เปลี่ยนครับ
โอ้เหนื่อยกัน
4 4 เป็น 463
ล็อกนึงอกขา
อันต้อม 4223 ทำการสับเปลี่ยนเพื่อเป็นขบวนรถท้องถิ่นที่ 463 ในวันพรุ่งนี้ครับ ออกสถานีพัทลุง 6:25 นาทีครับ ท้องถิ่น 463 พัทลุงปลายทางสุไหงโกลก